ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อเวลาขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสามสิบห้านาทีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับตอนกลางวันก็รู้สึกว่าร้อนอบอ้าว อ่านะครับสุดๆเลยนะครับ อ่าตอนกลางวัน ขณะนี้ก็ฝนเริ่มตกนะครับ อ่าตกแรงนะครับตกขนาดกลางแรงๆอ่าตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ก็เป็นอ่าที่มองเห็นเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับลานจอดรถ นี่นะครับ รถช่องหมวดฟื้นก็จอดนะก็รถแอดมิน <coughs> แนนนะครับ นี่นะครับ ก็ ฝนลงเม็ดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ต้นไม้นี้ไม่ต้องลดกันนะครับไม่ต้องลด รู้สึกเปียกๆแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ต้องลดกันเลยนะครับ ฝนตกครั้งเดียวนะครับ รดน้ำสามเดือนรดน้ำหนึ่งเดือนไม่เท่ากับฝนตกครั้งเดียวนะครับ <coughs> เพราะว่ามันเป็น น้ำจากธรรมชาตินะครับ ต้นไม้เมื่อได้รับน้ำจากธรรมชาตินะครับก็จะเขียวชอุ่มสดชื่น นะครับเพราะว่ามันมีปุ๋ยเยอะนะครับในบรรยากาศ ฝนก็เลยชะล้าง ปุ๋ยตามอากาศลงมานะครับ ทำให้ ต้นไม้ใบหญ้านะครับได้รับน้ำพรุ่งนี้ก็คงเขียว ชอุ่มนะครับเขียวชอุ่ม ตอนนี้ก็เบาลงแล้วนะครับเบา <coughs> เบาลงนะครับตอนนี้ นะครับรู้สึกเบาๆลง ตอนนี้ก็ <coughs> นี่นะครับ ตอนเช้าจนถึงค่ำก็เห็น ด้านหน้าของเรานี่แหละ ชาวบ้านนะครับปลูกมันเพิ่งเสร็จนะครับ ปลูกมันเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับ พอปลูกมันเสร็จก็ฝนตกลงมาเลยนะครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำไปตามๆกันนะครับ สำหรับ มันนี่ก็ขึ้นแน่นอนนะครับมัน ไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจฉันโดนขยี้ แต่สลายบุกน้ำลุยโคลนผ่าใช้ฝนจนแทบตาย น้องมานี่ตามชายไปกับสายฝนพราม อันนี้ก็ที่วังปู่ปาริจิตนะครับเวลา ฝนตกนั้นก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราถ่ายคลิปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ สามสิบห้านาที ฝนลงเม็ดนะครับ ตอนนี้ก็มีลมด้วยนะครับ มีลมด้วย เดี๋ยวเราหาร่มก่อนนะครับหาร่ม หาร่ม กลางไป ถ่ายนะครับไปถ่ายคลิป นะครับดูร่มก่อน ตอนนี้หาร่มยังไม่เจอนะครับ เราจะถ่ายอยู่นี่จนฝนหยุด รับรองว่าได้น้ำแน่นอนนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าอยู่ที่ลานปู่ไม่ต้องรดนะครับ นี่คือน้ำฝน ฝนตก รถนางลำนะครับวันนี้ <coughs> มีนางลำกำลังจะลำอยู่สองชุดพอดี ฝนเทลงมาพอดี อ่าตอนนี้ก็ นะครับระหว่าง จำปาดงเหนือกับห้วยน้ำเที่ยงนะครับ ห่างกัน สี่กิโลนะครับ อยู่กึ่งกลางก็จะเป็น วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็จะอยู่กึ่งกลาง นะครับก็จะอยู่กึ่งกลาง ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ฝนฝนเริ่มตกตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้สิบแปดนาทีแล้วนะครับฝน ไม่ต้องห่วงนะครับว่าต้นไม้ จะไม่ได้รับน้ำฝนเต็มๆเนี้ยจะมันนะครับมัน มัน อ่ามันแถวนี้เพิ่งปลูกวันนี้นะครับ ฝนตกลงมานี่ก็ สบาย ฉ่ำไปเลยนะครับวันนี้ อ่านะครับเพราะว่าฝนตกลงมา อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับก่อนจะลงฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคครอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกินเซรั่ม ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่ชอบสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับ อ่าตอนนี้ก็ฝนตกฝนฟ้าคะนองนะครับ อ่านะครับตัวนี้ อ่านะครับก็สบายไปเลยนะครับต้นไม้ใบหญ้า นี่นะครับฝน ฝนตกลงมานะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่ฝากกดแชร์ช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ